เธอคือเทวดา เทวดาเทว
เป็นไงเล่า โดนเขาโห่ไล่กลับมาดิ ก็บอกแล้วเนี่ยบอกว่าอย่าไปอย่าไปเห็นไหมไปแล้วก็หน้าแตกกลับมาแบบเนี้ยสมน้ำหน้า
อย่าพูดสิคะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่วันเนี้ยตอนที่ไอ้ปึ๊บมันหน้าแตกอ่ะขำชะมัดเลยนะ
นี่นี่นี่ขำไม่พอนะร้องเพลงก็ครบหัวเนื้อตลอดอะ
เนี่ยจะ มัวเนื้อไม่พอถือไม้มือสั่นเป็นเจ้าเข้าอีกกับพี่เปาจ้าอย่าเลย
นี่ไม่สั่นไม่พอนะ ยังพูดตะกุกตะกักเหมืองอ่างเจิกเจิก
นี่ติดอ่างมันไม่พอนะยังตื่นเต้นนะโอ้ตกใจเอาไม้กระแทกปากปากห้อยเหมือนพี่นกเชิญยิ้มเลย
สม สมสมสมก็ผมบอกคุณแล้วว่าอย่าไปเห็นไหมสมน้ำหน้าอุบาท
จริงๆร้องเพลงหรือเล่นตลกก็ไม่รู้บ้าดูบาท
นี่นี่ร้องเพลงไงไม่รู้พยาบาลที่ข้างๆนะน้ำตาไหลอ่ะ
มาไม่รู้เรื่องอะไร พยาบาลเขาซึ้งเพราะเพลงมันเศร้าไง
ไม่ใช่คำที่น้ำตาไหลตอนไม้ทึ่มปากอะ
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้าเนาะร้องเพลงไม่ได้ก็ยังจะเสลอขึ้นไปร้องเพลงอีก
นั่นสินั่นสินั่นสิเสลอไม่พอนะเสลอร้องไม่พอยังเสลอเต้นอีกด้วย
นั่นสิเนาะสโลสโลเนาะ
ที่สุดแห่งความเสลอแล้วอ่ะ แต่คราวหน้าถ้าเกิดไปร้องที่ไหน มาชวนอีกนะชอบดู
ถึงพี่พลอยแต่จะร้องเพลงไม่พอนะแต่มันมากเลยพี่สนุกมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เมื่อกี้ยังว่าอยู่เลยแล้วทำไมเปลี่ยนใจเป็นชอบได้ไง
นั่นสิ ถึงจะโดนด่าโดนว่ายังไงเนี่ยนะแต่ก็สนุกสนุกอะนะ
ใจแล้ว
โดยเฉพาะท่อนเนี้ยอยู่คนเดียวกับตอนเย็นเย็นเย็น
ตลกมาก
กลับมาบ้านเลย
แต่จะว่าไปไอ้ไอ้ไอ้เย็นเย็นนี่ก็น่ารักดีนะเอ๊ะแต่ว่าพี่เบิร์ดจะร้องผิดแต่แรก
เหรอพี่เบิร์ดเหรอ
ให้บอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าใครเป็นคนเอาเรื่องอ้วไปเมาให้เพชรฟังแล้วเมาว่าไงถ้าไม่บอกน้ำชาจะท่วมหูแม่ง
เขาบอกว่านางเรียนโกกันน่ะแค่ ใช้กระดูกหมูแต่ดันใช้กระดูกหมา
เขาเมาว่าลูกชิ้นน่ะแทนที่จะเป็นลูกชิ้นหมูแต่เป็นลูกชิ้นหมา
จะคุ้นๆเว้ยแล้วมันก็บอกว่าไอ้น้ำมันเจียวแทนที่ใช้กากหมูก็ดันใช้กากหมา
เฮ้ย ไอ้กวางมึงรู้ได้ไงวะ
ก็เสียแหละเป็นคนเมา
โอ้โห สองคนมึงนี่เอง
เดี๋ยวฟังให้จบก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวนะมึงฟังให้จบก่อนไอ้เงินไอ้ทองไหนพูดมาดิว่าไอ้คนที่เอากวงไปเมานี่มันเมาว่าไงวะ
เขาเมาว่าที่ร้านน่ะแทนที่จะใช้หวีแป้งผมคนแต่ดันใช้หวีแป้งขนหมา
ส่วนกรรไกรแทนที่จะเป็นกรรไกรตัดผมคนแต่เป็นกรรไกรตัดขนหมา
อ๋อส่วนไดร์เป่าผมนี่แทนจะใช้ของคนก็ไปใช้ไดร์เป่าผมของหมา
มึงรู้ได้ไงวะ
ก็โกตานนั่นแหละเป็นคนเมา
ดังนั้นมึงเตรียมตัวตายเดี๋ยวนี้เลย
เอามึงก็เมา
พี่เพชรยังเมาอีกว่าทั้งโกตันและเสียโกงเนี่ยต่างเมากันว่าเป็นตุ๊ด
สรุปแล้วทั้งคู่เป็นตุ๊ดเพราะทั้งคู่ชอบเมา
ไงไรพวกขี้เมาสม
นี่ตกลงเรามาเมากันเอง
ก็เลยโดนซะเอง
สมเมาคนอื่นแล้วสนุกโดนเมาบ้างไม่สนุกใช่ไหมล่ะ
เป็นเพื่อนรักกันแท้ๆยังเมากันเองได้ ที่หลังจำไว้เลยนะอย่าเอาเรื่องเพื่อนมาเมา
สรุปได้คำเดียวว่า
สม ไง ท้องเสียเหรอ หรือว่าทะเลาะกับพลอยใสมาหน้าหงิกใช่
สองอย่าง มันใช่เวลาเล่นไหมพี่ ผมกำลังเครียดอยู่นะเนี่ย
จะไปเครียดทำไมแล้วก็รู้ตัวว่าผิดใช่ไหมขอโทษพลอยใสก็ซะ
ก็ผมไม่ผิดนี่ครับคือก็พลอยใสเสียงห่วยอะครับผมก็แค่บอกว่าเขาเสียงห่วยแย่ปลาร้าอย่าร้องเพลงให้ใครฟังอีกพูดแค่นี้ครับ
เขาสมควรโกรธตั้งแต่คำว่าห่วยแล้ว
แต่ผมพูดความจริงนี่ครับ
ความจริงบางเรื่องไม่ต้องพูดก็ได้ แต่ถ้าจะพูดเนี่ยนะมีวิธีพูดให้ดีได้ตั้งเยอะแยะอะ
แต่ผมไม่อยากโกหกให้เขาต้องเสียใจทีหลังนี่ครับ
ยังไม่เข้าใจงั้นเอาอย่างเงี้ยถ้าฉันบอกว่านายนี่นะขี้เก๊กหัวดื้อแต่งตัวจัดอะรู้สึกไง
โอ้โหพี่นี่เกลียดอะไรกันมะเนี่ย
ก็ไม่อยากโกหกอะ ไง เข้าใจความรู้สึกพลอยใสหรือยังอะ
พี่เทครับผมหวังดีจริงๆนะครับพี่คือเขาเสียงห่วยผมพูดตรงๆไม่อยากให้เขาต้องไปโดนใครล้อไปโดนใครแกล้งกลับมาหน้าแตกทีหลังนะครับ
ยังยังไม่เข้าใจ
ก็ได้ครับถ้าเกิดพี่อยากให้ผมขอโทษเขาผมขอโทษก็ได้อะ พลอยใสครับ คือ
ไม่ต้องเลยสาธุ ฉันรู้ว่าฉันเสียงห่วยนะแต่ฉันก็มีความสุขดีไม่เหมือนพวกที่ชอบตั้งเสียงตัวเองพลอยใส พลอยใสพลอยใส
เออ งั้นผม ผมขอโทษก็แล้วกันนะ ส่วนเรื่องร้องเพลงอะเดี๋ยวผมจะสอนให้ใหม่นะ
ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันไม่ชอบร้องเพลงกับพวกที่ชอบตั้งเสียงตัวเองพลอยใสพลอยใสพลอยใส ไปนะคะคุณพีมะ
ครับ
เดี๋ยวฉันจะร้องเพลงห่วยๆให้ฟังนะ
อืมผมอยากฟังครับไปครับ
พลอยใส พลอยใสครับ
คำพูดใช้ได้ทั้งทำลายและสร้างสรรค์ ก่อนจะพูดอะไรออกไป ควรใช้หัวใจไตร่ตรองให้ดี สาธุ
เอาละลูก ว่ามาเลย พ่อเข้าประทับแล้ว
เอาเฮ้ย สะกิดกันอยู่นั่นแหละ จะถามแล้วก็ถามไปสิ
เจ้าเจ้าเจ้าพ่อครับ โกตันก็เทกลวงอ่ะเป็นคู่เกย์จริงหรือเปล่าครับ
ไม่อยากจะเมา
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ